เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปไกด์นะครับ กับการไปเอาหมวกปิรามิดเฮสนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปเอานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมวิ่งไปเอาแล้วก็ <coughs> รวมถึง quest ทั้งหมดในการได้รับ หมวกอันนี้ครับ คือ ผมยังไม่ได้มารีวิวหรอกครับ แต่ว่าผมเอาอีก save หนึ่งมาวิ่งให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพ เพราะว่าอันเนี้ย quest นี้มันต้องแบบว่าเห็นภาพนิดนึง บางคนอาจจะไม่ get นะครับผม เอาล่ะขั้นตอนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมไป แนะนำให้มาตรงนี้ก่อนนะครับ มาแบบหิมะขวาบน วิธีการมาก็เคลียร์บอสต้นไม้ทองให้ได้ครั้งแรกนะครับ มันจะได้แผ่นศิลา มาขึ้นแท่นยกใหญ่ <coughs> นะครับ แท่นยกโลนะครับ จากนั้นก็ เราจะขึ้นมาได้ map ฝั่งขวาแล้วก็ขึ้นมา บนปราสาทตรงนี้ได้เลยครับ <coughs> คือปราสาทเนี้ยมันจะมีบอสด้วยนะ แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องเคลียร์บอสก็ได้นะครับ มัน ไปเอาของก่อนเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็น quest รูปภาพครับ คือมันจะมีรูปภาพที่วาด แล้วก็ให้หา location เดียวกับที่อยู่ในรูปภาพนะครับ พอเราหาเจอแล้วมันจะ drop ของออกมานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ quest นี้เป็นหนึ่งใน quest รูปภาพแล้วก็เป็น item หมวกที่ ค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามันบวก status ค่า INT ความฉลาดนะครับ บวก INT 2แล้วก็บวกศรัทธาอีก2นะครับเหมาะสำหรับสายเวทนะครับผม พอมาถึงก็วิ่งตามผมเลยนะครับ ตามลายที่ผมวิ่งเลย ตรงนี้ผมบอกเลยนะ วิ่งยากนิดนึง แต่ <coughs> ถ้าวิ่งเป็นแล้วอะ ถ้าหลบ พยายามหลบดีๆนะครับ อันนี้ขนาดผมลองวิ่งรอบนึงก่อนมาถ่ายคลิปนี้ก็ มีจังหวะที่เกือบตายเหมือนกัน คุณดูเลือดผมดิ ขนาดผมเลือดผมขนาดนี้ผมยังเกือบตาย ตรงนี้มันเหมือนจะไม่มีทางลงนะครับ แต่เหยียบกล่องลงไปได้ มันก็เหยียบไต่กำแพงก็ได้นะครับ แต่มันจะ มีสิทธิ์ตกร่วงได้เหมือนกัน ตรงนี้ให้ระวังนะครับ <coughs> แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับ เลี้ยวซ้าย จากนั้น <coughs> เข้าไปในห้องนี้ครับ มันจะมีรูปภาพวาดอยู่ นี่คือรูปนี้ครับ นี่ให้หา location ตามในภาพวาดตรงนี้ ให้ทำการเก็บมานะครับ จากนั้นก็ ให้เราทำการ warp <coughs> ไปยัง location ดังกล่าวนะครับ ดังในรูปนะครับผม เดี๋ยวผมบอกว่าไปที่ไหน ซึ่งมันเป็นหมวกที่ไม่รู้นะผมว่าแล้วแต่รสนิยมของคนผมว่ามันสวยดี <coughs> มันทำให้ผมนึกถึงปิรามิดเฮดใน เกม Silent Hill นะครับ แล้วเราก็วางมาตรงจุดนี้นะครับยังไงตรงนี้คือทางผ่านยังไงก็อย่าลืมเปิดด้วยก่อนที่เราจะไปถึงปราสาทด้านบน ยังไงเราต้องได้ผ่านทางไอ เส้นทางที่เป็นพรของจุดนี้นะครับ จากนั้นเราวิ่งตรงยาวแล้วก็ เลี้ยวซ้ายครับผม ตรงเนี้ย <coughs> ถ้าวิ่งมาครั้งแรกไม่ต้องตกใจนะครับ มันเหมือนเราจะสังเกตว่ามันจะไม่มีทางขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เห็นไหมครับมันจะเป็นเหวแต่วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆตรงนี้มันจะมี จุดที่ให้ม้าสามารถกระโดดได้อยู่นะครับผม <coughs> โอเค เราก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยครับถึงละ นี่แหละตรงที่อยู่ในภาพวาดแล้วเราจะเห็นวิญญาณนะครับโผล่ขึ้นมา จริงๆเราบอกว่านี่ครับพอวิญญาณโผล่มาเสร็จปุ๊บแล้วหายไปแล้วนะครับ เขาจะ drop item ให้เรานะครับนั่นคือ item หมวกผ้าคลุม หัวนะครับ หมวกคลุมใหญ่นะครับชื่อนี่ใส่แล้วจะเป็นเหมือนปิรามิดเฮดใน Silent Hill นะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าเราถอดออกใช่ไหมครับ นี่ครับมันจะบอกว่า มันจะบวกค่าสถานะความฉลาดบวก2ศรัทธาบวก2อันนี้จากศรัทธาผม8ใช่ไหมพอใส่แล้วจะกลายเป็น10อย่างความฉลาดผมเป็น9อย่างเงี้ยใส่ไปแล้วจะบวก11ประมาณนั้น กายภาพก็ 3.8 นะครับดูก็เป็นชุดเบาปกติแหละแต่ว่ามันความสามารถคือมันบวกตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ ใส่เราก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าคิดว่าคลิปหรือว่าไกด์ของผมมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปออกมาเยอะๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ